Sorry ass D J.
วันนี้นะคะชมพู่เนี่ยจะมาแบ่งปันอีกท่าหนึ่งนะซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้กระชับต้นขาที่ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะให้เรานะหาอะไรที่รองข้อศอกเราด้วยนะคะแบบนี้นะแล้วก็ตั้งตัวตรงนะคะให้เป็นเส้นตรงนะไม่งอนะคะแล้วก็ไม่ต้องแอ่นตัวมากนะแล้วก็ยกขาขึ้นค่ะแบบนี้ นะคะให้ได้รู้สึกว่าเราออกแรงทั้งขานะคะแล้วให้เอวเราเนี่ยได้รู้สึกนะว่ามันพับขึ้นนะคะทำช้าๆนะแล้วก็เวลาเอาขานะคะลงไม่ต้องวางนะให้ให้ลอยเอาไว้แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นอ่าช้าๆไปแบบนี้นะคะก็นับไปยี่สิบ ดีไหมคะสิบหรือยี่สิบครั้งนะคะแล้วแต่ความแข็งแรงของเราด้วยนะคะทำซ้ายแล้วก็สลับไปทำข้างขวาด้วยแหมแบบนี้ ไม่ยากเลยนะคะนะ ทำข้างละสิบ ถึงยี่สิบ นะคะ ทำช้าๆนะไม่ต้องรีบนะคะ อ่าเท่านี้เองนะคะเดี๋ยวลองทำกันดูนะ